ครับสวัสดีครับกับพบกันนะครับกับคลิปนี้นะครับ กับการพัน มอเตอร์พัดลมฮาตาริ 22 นิ้วนะครับ ร้อนไปนิดเนี่ยฝนกำลังจะตกนะครับ หลังจากที่เรารื้อนะครับตัวนี้นะครับ รื้อเสร็จแล้วก็ลอง ไล่ล่าเสร็จก็วันนี้ก็ได้ลวดมาแล้ว ใช้ลวดเบอร์31นะครับ ใช้ลวดเบอร์31สำหรับรอบในการพัน ชุดนี้เป็นจะใช้รันชุดเดียวนะครับ ใช้รันชุดเดียวนะครับไม่มีชุดเล็กนะครับก็เบอร์31 290รอบนะครับนี่นะครับ ครับแล้วก็สตาร์ทจะใช้เบอร์32นะครับโชว์ก็32นะครับตามสูตร อันนี้เป็นสูตรของฮาตารินะครับ กับแรกนะครับเราก็ใช้แบบอันนี้เป็นแบบ จะใหญ่กว่าปกตินะครับแผ่นกั้นก็ใช้10 เซนนะครับ นี่ไอ้แผ่นกั้นเล็กนะครับพอเป็นแบบใหญ่ โอเคครับ ก็ เพื่อนๆที่ติดตามก็ คลิปไหนไม่มีก็สอบถามเข้ามาก็ได้นะครับบางคลิปก็ ลืมลงนะครับ ถ้าลืมลงแล้วมันโดนลบไปก็มี นะครับไม่ต่อเนื่องก็มีนะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจก็อยากให้ทำให้ดูบ่อยๆก็ทำได้ครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ290นะครับ290รอบ6โปนนะครับ290รอบ6โปน ใช้เบอร์31พัน รอบนะครับพันลวดเส้นเดียว แต่ก็อย่าเผลอนะครับหลุดได้เหมือนกันครับ ไม่อยากให้หลุดนะครับเดี๋ยวมันยับนะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับ290ข้ามมานะครับเก็บไปโปนแรกโปนที่สอง ค่อยๆทำไปทีละโปนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบ ลวดเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นลวดตัวใหญ่ก็ใช้ลวดเยอะ เผลอแป๊บเดียวเลยนะครับ290นะครับ คนที่3ไป reset นะ เวลา reset แล้วก็หมุนตัวนี้ดูด้วยนะครับ เผลออีกแล้ว ไม่ใช่อะไรนะครับต้องหยุดหันไปดูกล้องหน่อยตัดไปหรือเปล่า คลิปผมหลายๆคลิปนะครับที่ผ่านมาครับกำลังดูดีไปดีๆก็ โทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นใจนะครับหายไป ก็ต้องขออภัยด้วย มาลงบ่อยๆไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับหวังให้เพื่อนๆได้ชมเทคนิคและก็วิธีการพันนะครับ สำหรับท่าน ที่เป็นช่างไม่เป็นช่างนะครับเข้ามาเรียนรู้กันได้ สนใจก็สอบถามปัญหาเข้ามาได้ ขยับดูกล้องนิดนึงนะครับ ได้3โคนแล้วที่มองไม่ใช่ไม่เท่ากันนะครับ เป็นเพราะ ต่างกัน เห็นไหมครับเผลอไม่ได้ ถ้าพันบ่อยๆจะสังเกตไงครับถ้ามือกระตุกปุ๊บดีจะรู้เลยว่าข้ามร่อง พยายามให้เท่ากันนะครับรอบเดียวก็ ต้อง โคนนะครับ ตอนนี้ กำลัง ค้างมอเตอร์กำลังใหญ่หลายตัวกำลังหาทุนซื้อลวด ของใหญ่ก็ใช้ทุนเยอะเหมือนกันนะครับ ขออภัยลูกค้าด้วยที่ส่งมา ว่าผมก็อาศัยทุนส่วนตัว ไม่ได้เบิกล่วงหน้าครับเว้นแต่ท่านไหนรีบๆก็จะแจ้งว่า ให้ทราบนะครับต้อง มัดจำก่อนครึ่งหนึ่ง ด้วยค่าวัสดุอุปกรณ์ นี่ครับปัญหา ลูกเที่ยง190คนสุดท้ายนะครับ290รอบ เลยนะครับโอ้โทษที เสร็จแล้วเราก็จะแปะปลายสายไว้ ตัวนี้ มันเท่ากันนะครับเอาข้างไหนเป็นต้นเป็นปลายก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหา เสร็จแล้วก็จะเก็บลวดนะครับ วางไว้มั่วๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวลวดพันกัน เสีย ก็มีนะครับกำลังตั้งไว้แล้ว นักวิ่งชนแล้วพังไปหมด ตัดทิ้งก็มี ตัดทิ้งบางส่วนก็มี จากการเก็บลวดก็ ปลายก็เราก็ใช้กระดาษกาวแปะ ไว้หน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าปลายมันอยู่ตรงนี้ แกะได้ง่ายๆนะครับ จะดีกว่ารัดด้วยนะครับ เปลี่ยนมุมโต๊ะนิดนึงนะครับจะได้ให้เห็นตอนเอาลวดออกนะครับ จริงๆก็ดูจากหลายๆคลิปที่ผ่านๆมาก็ทำให้ดูอยู่ แต่ไหนๆทำแล้วก็ทำให้ดูจบๆคลิปไป นะครับ เผื่อท่านที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยดู สำหรับการแกะนะครับก็จะใช้กิ๊บช่วยนะครับ ช่วยในการหนีบ แล้วก็ใช้เชือกฝ้ายมัดนะครับ ดูไปให้จบนะครับ ถ้ามันตัดก่อนก็ไม่จบนะครับ เราเลื่อนมานี่นะครับ ถ้ามีรูอย่างนี้ก็สอดมัดได้เลยนะครับ สบายสบาย นะครับ แล้วอีกข้างค่อยมัด อีกครั้ง ครับ ลมกำลังแรงนะครับ ต้องกดสตาร์ทกับโชคนะครับ ก็จะมี ร่องเล็กด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาร่องเล็กไปใส่ เทียบขนาด ครับง่ายๆเลยครับ พอดีของแผ่นใหญ่ก็อย่างนี้ครับถ้าแผ่นเล็กล้มแล้ว แล้วก็ลวดเส้นใหญ่ จับง่ายครับต้องกลัวคนคันมากคันก็แต่งได้ เชือกยาวครับแล้วก็แปะ
ตีหน้าดีแค่ ตีมันหลังหักเด้ เอาเดี๋ยวซานี้ก็มาได้ เอามันมา ตีแม่มัน
เห็นไหมครับใช้เทคนิคง่ายๆนะครับในการมัดเชือก ถ้ามีร่องแล้วก็มัดได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คมข่าววันเสาร์นะครับกับผม
อย่างนี้ก็ได้นะครับ
ศิวะพงศ์
ตั้งขึ้นแล้วก็มัดก็ได้นะครับถ้าไปกลัวหลุดมือ
รับชมทางหน้าจอช่อง Workpoint กดหมายเลข23อีกช่องทางหนึ่ง
ถ้าใครมือสั่นก็
Facebook Live Fanpage ข่าว Workpoint 23 ครับ
วางลงนะครับ
เรามาพบกันบ่าย 3 โมง
แต่ทุกท่านก็คงทำได้ครับแค่มัดเชือกเฉยๆ ง่ายมาสอนกันเลย
ครับ
เอาแค่นี้แหละ ง่ายๆเงียบเงียบ
ก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมาอีก 24 รายนะฮะ ผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียเนี่ยอัปเดตตัวเลขเมื่อวานก็เพิ่มเป็น 36 ราย จากช่วงกลางวันบอกว่า 15 ตอนกลางคืนบอก 36 ราย
สอดเชือกเข้าไปในรูนะครับ
ก็ เพิ่ม
เชือกตัวนี้อาจปลายจะอาจจะแตกเพราะใช้มาบ่อยแล้ว
กันนะครับแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย
ใช้เชือกฝ้ายนะครับใช้เชือกไนลอนแล้วมันจะลื่น
เหตุการณ์
มัดไม่ค่อยอยู่
ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับ หลานชายเนี่ยหลอนยาคิดว่ายายของตัวเองเนี่ยเป็นผีปอบ ก็เลย
โอเค
ผู้ช่วยเลย5 คนเนี่ยทำร้ายคุณยายจึงกระโดดตบก้านคอยายอายุเนี่ยยายอายุ 91 ปี ยายเสียชีวิตในขณะนี้
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับ เรื่องของ
นี่ก็แปะไว้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปทิ้งนะ
อยู่ที่ตำบล
ไว้เขียน
อำเภอ
ต้นเขียนปลายก็จะได้แล้วนะครับ
ก่อเหตุ
ครบแล้ว6โปนนะครับ
คอและ
นี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เสียชีวิต
สวัสดีครับ
เกิดขึ้น เช้าของเมื่อวานนี้
ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นายราเวช